สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรายการเม้าส์แมวในช่อง Jasmine Jm กันอีกแล้วนะคะ โดยในวันนี้จันมินก็จะมาพูดถึงหัวใจดวงที่สอง ซึ่งเป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือ เก้า สิ่งค่ะที่ทาสแมวควรมีก่อนรับน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ วันนี้เราก็จะไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปเลยค่ะ go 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 อย่างแรกนะคะที่ควรมีก็คืออาหารค่ะ โดยเฉพาะน้องแมวในวัยที่เพิ่งหย่านมจนถึง หนึ่ง ปีนะคะ เราควร
ใส่ใจในเรื่องอาหารเป็นพิเศษเลย เพราะว่าน้องแมว
เนี่ยต้องการสารอาหารที่เพียงพอเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ รวมถึงป้องกันโรคต่างๆที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ โดยอาหารของแมวเด็กนะคะ ก็จะมีทั้งแบบชนิดเม็ด แล้วก็แบบชนิดเปียก แล้วก็มีหลากหลายรสมากๆเลย ก็จะมี
รสปลาทู ปลาทูน่า ปลาทะเล ไก่
คือเยอะมากๆจริงๆค่ะ ก็ไปลองเลือกดูนะคะทุกคน สองนะคะ สิ่งที่ทาสแมวควรมีนั่นก็คือชามใส่น้ำแล้วก็ชามใส่อาหารค่ะ เราก็ควรเลือกที่ขนาดเหมาะสมกับตัวของน้องนะคะ แล้วก็เลือกที่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วย เพราะว่าเราจำเป็นต้องทำความสะอาดทุกวันค่ะ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมาก ที่สำคัญเลยเราก็
ควรจะแยกชามหนึ่งนะคะ เป็นชามใส่อาหาร แล้วก็อีกชามหนึ่งเป็นชามใส่น้ำค่ะ
โดยชามใส่น้ำเนี่ยเราก็ควรที่จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้น้องอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพื่อที่
น้องเขาเนี่ยจะได้ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมต่อวันนะคะ เพื่อป้องกัน
โรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ สาม คือที่นอนแมวค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยต้องการ private zone นะคะ แล้วก็ควรที่จะมีบ้านให้เขาส่วนตัวไปเลย อาจจะเป็นอุโมงค์แมวนะคะ วันนี้มีพร็อพด้วย อุโมงค์แมวแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นอุโมงค์แมว น่ารัก น่ารัก แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นคอนโดสูงๆไปเลย เพราะว่าน้องเขาก็ชอบที่สูงด้วย แต่ว่าเราแค่มีลังที่สะอาด เอามาตัดให้มีช่องสำหรับน้องเข้าออกได้ เอาผ้านุ่มๆมาปูน้องก็สามารถอยู่ได้แล้วค่ะ
เพราะน้องเขาเนี่ยอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ แต่ว่าแค่กินบ่อยแค่นั้นเอง บ่อย บ่อย บ่อยมากอะ
บ่อย สี่ค่ะ กระบะทรายแมวนะคะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดน้องเขาอึไม่เป็นที่ขึ้นมาเนี่ย เรื่องใหญ่นะคะ แบบ
น้องเขาอึเหม็นอะเหม็นมากอะคือจะมินเป็นลมได้เลยอะ
เราก็ควรจะ มีกระบะทรายนะคะ โดยกระบะทรายเนี่ยควรจะวางในบริเวณที่สะอาดแล้วก็เป็นส่วนตัวนะคะ กระบะทรายแมวก็ควรจะมีเท่ากับจำนวนของน้องแมวในบ้าน หรือถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยเราควรจะมีมากกว่าจำนวนของแมวหนึ่งอันเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาอะไม่ชอบใช้ของร่วมกับใครนะคะ ถึงแม้เขาจะใช้ได้แต่ว่าจริงๆแบบไม่ได้อะของใครของมันสิคะห้านะคะ ทรายแมวคุณภาพค่ะ ก็จะมีด้วยกันสามชนิดนะคะ หนึ่งก็คือทรายแมวแบบภูเขาไฟค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนกรวดเล็กๆนะคะ แต่ไม่เหมาะกับน้องแมววัยเด็กนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของสารเคมี ทำให้เวลาน้องเขารับประทานเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ แต่ก็สามารถดูดกลิ่นแล้วก็ของเหลวได้ดีค่ะ ต่อมานะคะเป็นทรายแมวแบบที่ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นทำมาจากซังข้าวโพดนั่นเองนะคะ ก็จะปลอดภัยมากๆค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับแมวทุกชนิดทุกวัยเลย โดยเฉพาะแมวเด็กค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอก
มาจากธรรมชาตินะคะ natural ทรายเขียวปลอดสารเคมี น้องแมวรับประทานเข้าไปก็จะไม่เกิดอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ
ที่สำคัญก็สามารถดูดกลิ่นแล้วก็ของเหลวต่างๆเนี่ยได้ดีเท่ากับทรายแมวแบบภูเขาไฟเลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นทรายแมวแบบคริสตัลค่ะ หรือทรายแมวแบบซิลิก้านะคะ ก็จะเป็นแบบก้อนกรวดเล็กๆ แต่ว่ามีความใสๆนะคะ เหมือนคริสตัลนั่นเองนะคะ ทรายแมวในลักษณะเนี้ยเนี่ย
ยอมรับกันว่าสามารถดูดของเหลว ดูดกลิ่นได้ดีกว่าทรายแมวทุกชนิดเลย
แต่ข้อเสียนะคะก็คือราคาแพงแล้วก็หาซื้อได้ยากค่ะ ข้อที่หกนะคะก็คือเสาลับเล็บนั่นเองค่ะ จากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ
ตอนแรกๆที่ชูครีมกับมากะลองเขามาอยู่ในบ้านเนี่ย เขาจะอยู่ตรงโซฟาเป็นหลักค่ะ
หลังจากนั้นโซฟาก็เป็นรอยค่ะ
เป็นรอยค่ะ
Jasmine ก็เลย เอ๊ะ เราควรมีที่ลับเล็บนี่ ควรมีเสาลับเล็บให้น้อง ก็เลยไปซื้อมาค่ะ พอซื้อมาแรกๆน้องเขาก็ยังไม่ชินนะคะ น้องเขาก็ไม่ได้ไปข่วนที่เสาลับเล็บเลย ก็ยังจะ
แวะไปตรงโซฟาบ้างตรงเสาตรงนู้นตรงนี้ในบ้านบ้าง
หลังจากนั้น Jasmine ก็เลยแบบสอนน้องค่ะ สอนแบบ
เออชูครีมมากระลองข่วนตรงนี้ข่วนตรงนี้น้องเขาก็ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่ค่อยข่วนเฟอร์นิเจอร์แล้ว แล้วก็ไปข่วนที่เสาลับเล็บแทนค่ะ
Jasmine ก็เลยมองว่าถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหานี้นะคะ ก็ควรที่จะเตรียมเสาลับเล็บไว้ให้น้องๆก่อนจะพาเขามาอยู่ในบ้านดีกว่าค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็คืออุปกรณ์อาบน้ำแมวค่ะ หลักๆเลยก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็แชมพูค่ะ
โดยอ่างอาบน้ำนะคะ เราก็ควรเลือกที่ขนาดเหมาะสมกับน้องแมวค่ะ
เมื่อเวลาน้องแมวอาบน้ำแล้วก็ลงไปในอ่างเนี่ย เขาก็จะได้รู้สึกปลอดภัย แล้วก็รู้สึกว่ามีอาณาเขตรอบตัวเขาแบบชัดเจน เขาจะได้ไม่กลัวมากจนเกินไปนะคะ ต่อมาก็คือแชมพู เราก็ควรเลือกที่ ใช้สำหรับน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ เราจะไม่ใช้แชมพูของคนนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องผิวหนังเรื่องขนในอนาคตได้
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามีลูก มีลูกท้องป่องปุ๊บ แล้วก็คลอดออกมาปึ้ง เป็นทารก แล้วเราอาบน้ำให้ลูกของเราเนี่ย เราไม่มีทางเลยที่จะเอาแชมพูของน้องแมวมาอาบน้ำให้ลูกของเราถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรามีลูกแมว มีแมวเนี่ย เราก็ไม่ควรใช้แชมพูของคนไปอาบน้ำให้เขาเหมือนกัน
เพราะอะไรคะ เพราะเรากับเขาต่างกันค่ะ เขาเป็นแมว เราเป็นคน เราต่างกัน
เราแค่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน รักกัน แต่เราไม่ควรใช้ของร่วมกัน
ข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดเนี่ย <laughs> เราก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์การแปรงขนแมวนะคะ ใครอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วสำคัญนะคะ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์มีขนค่ะ เป็น furry animal เราก็ควรที่จะดูแลบำรุงขนน้องเขาให้สลวยสวยงามนะคะ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์แปรงขนนะคะ แล้วก็หมั่นแปรงขนให้น้องเขาบ่อยๆเนี่ย ก็จะช่วยขจัดขนเก่าของน้องให้หลุดร่วงไปได้ รวมถึงเวลาน้องเขาเลียขนตัวเองเนี่ย จะได้ไม่เอาก้อนขนเก่ากลืนลงท้องไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของต่อมน้ำมันใต้ผิวหนังอีกด้วย ที่เก้านะคะ ข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะ ข้อนี้เนี่ย Jasmine มองว่าสำคัญมากที่สุดเลย ก็คือเวลาค่ะถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ย ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดที่ Jasmine พูดมาเนี่ย Jasmine คิดว่าอย่าเพิ่งซื้อดีกว่าค่ะ
อย่าเพิ่งรับน้องมาเลี้ยงดีกว่า เพราะว่า การที่เราจะให้เขามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา แล้วเราไม่มีเวลาดูแลเขา ไม่มีเวลาใส่ใจเขาเนี่ย น้องเขาคงรู้สึกแย่มากๆเลย เพราะว่า
น้องเขาก็มีหัวใจเหมือนกับเรา
ลองเราโดนทิ้งดูสิคะ เราก็คงดราม่า เช่นเดียวกันน้องเขาก็ดราม่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พร้อมเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งเลี้ยงน้องดีกว่านะคะ จุ๊บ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 ใช่ไหม ถ้าพี่ไม่มีเวลา พี่ก็จะไม่ได้ดูแลมากะลองใช่ไหมครับ อืม เราต้องมีเวลาใช่ไหมครับ
เราต้องมีเวลานะคะ จะได้เลี้ยงน้องอย่างดีที่สุดเลย จบแล้วจบแล้วนะคะ Jasmine ก็คิด
ว่าทาสแมวมือใหม่เนี่ยจะพร้อมแล้วค่ะ ที่จะรับน้องแมวมาเลี้ยงไว้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนะคะ วันนี้ Jasmine ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Jasmine นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน